สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องแม่น้องมะลิพากินพาเที่ยวนะคะ
วันนี้น้องมะลิทำอะไรลูก
วันนี้น้องมะลิจะไปดักกุ้งกันนะคะ
ดักกุ้งนะคะที่คลองตรงนี้นะคะ
เขาตัดหญ้าไปหมดแล้วนะคะ เราก็เลยมีโอกาสนะคะ
มีกี่อันวันนี้มีที่ดักกี่อันลูก
มี4 อันค่ะ
ใครจะเป็นคนวางคะ
น้องมะลิค่ะ
ไปเลยค่ะเราจะได้กินหรือเปล่า
ดีนะ
ล่องแรกก่อนลูกเดินไปอีก ความพยายาม ตรงนี้ไหมลูก ตรงนี้ไหมคะ โยนได้ไหม ไม่ได้ มาไม่โยนเองดีกว่า
เอาใหม่นะคะ ถ้าไม่ได้เราแม่ตาลโยนนะ
ไม่ได้
ไปกันค่ะ เมื่อกี้น้องลีโยนไม่ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ หาไม้นะคะ มันจะดึงไปเรื่อยๆหรือเปล่า
เอาค่ะ
เราก็จะมาวางกันเลย
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนลูกแม่ยังไม่ได้ทำตูดให้เลยแป๊บนึงหอดก้น น้องอยากวางตรงไหนล่ะลูกวางเลย ขยับไปอีกสรุปคอมันแคบ อ้าว ไม่ได้อีกแล้ว
รอบที่สองแล้วจะความพยายามอยู่
หนึ่งสอง สามอ่าฮะ แล้ว อุ้ยได้แล้วเย่เย่เย่ น้องก็เชือกผูกกับขอนไม้ลูก เดี๋ยวแม่เอาไม้ให้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หันมายิ้มหน่อย อยู่ไหมลูก ดันลงไปค่ะ
เสร็จแล้ว วางกันเลยค่ะ
หลังที่
3โยน
เอาขึ้นใหม่ลูกขึ้นใหม่ขึ้นใหม่มันยังไงนี่ไป โยนไปไกลๆ
ที่เดิมอ่ะ ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ได้มา เอาอีกทีหนึ่งเฟี้ยงไปไกลๆ
รอบสุดท้ายแล้ว นะคะ น้องๆทุกคน
โอเคผ่านค่ะ
สี่ค่ะไปถ่ายไปทำกันเลย
อุ้ยเดี๋ยวก้นยังไม่ผูกเลยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกผูกก้นก่อนลืมอีกแล้ว
นำมาวางกันเลยนะคะ
ลูกที่เท่าไหร่ลูก
3 4ค่ะ
โอเค หนึ่ง โอ้ โอเค ไม่ได้ลูกเอียงเอาใหม่
ก็จะพยายามนะคะสู้ๆค่ะ
ไม่ได้ค่ะ มาแม่เอง
วางกันเลยค่ะ ทำแล้วไม่สำเร็จนะคะน้องมะลิเละค่ะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปอันที่5กันเลย มืดแล้วนะคะ ก็ เราจะมาตามเก็บนะคะว่าพรุ่งนี้จะได้กุ้งหรือได้ปูนะคะ เดี๋ยว
แม่จะได้กินไหม
จะได้กินหรือเปล่า
ฝีมือน้องมะลิวางเองกับมือ
น้องรีวางเองกับมือแล้วก็ยอมเปียกทั้งตัวเลยค่ะ
กี่หลังคะลูกวันนี้กี่หลัง
5 หลังค่ะ น้องลีน่าผิดสี่ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
มาลุ้นกันตอนเช้าค่ะ
มาลุ้นกันตอนเช้าค่ะมาแล้วมาแล้ว
<laughs> พ่อมาแล้วนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ
สวัสดีตอนเย็นค่ะ
ต่อจากเมื่อวานนะคะเราจะมาเก็บกุ้งเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไม่ได้มานะคะเพราะว่าอะไรลูกพ่อต้องรีบ
ไปหาหมอค่ะ
ไปหาหมอเพราะว่าหมอนัดนะคะเลยต้องมาเก็บตอนเย็นไปเลยค่ะ ไปพี่มะลิไปเลยค่ะพาน้องไปเลย ไปเลยค่ะ กล้องมาก่อน เนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วกุ้งเนี่ยไวมาก
สรุปวันนี้นะคะก็ไม่ได้อะไรเลยได้ปลาแล้วก็ได้ปูนะคะ ไม่ติดอะไรเลย ส่วนปลาเนาะเราก็ปล่อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะให้พ่อหม่อน ไปที่แม่น้ำนะคะ ว่าได้หรือเปล่าเหลืออันสุดท้ายที่ยังไม่ได้เก็บค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย โอ้โหเหยื่อหมดเลย เหยื่อไม่เหลือ
ต้องไปปล่อยที่นู่นแล้ว ต้องไปปล่อยที่สวนเรา เพียบเลยอ่ะ น้องเอากะละมังเล็กมา ไปปล่อย นี่ ไป น้องเอาไปปล่อยไปลูกปลาเอาไปเท ที่สระเดิม เทลงไปเลย สระนี่สระเขาเนี่ย สระใหญ่เอาไปเลยลงไปเลย เดี๋ยวมันก็ฟื้นยังไม่ตายหรอก แป๊บนึง อยู่มากตอนเย็น สรุปแล้วไม่ติดเลยนะคะ
ไม่ได้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปที่แม่น้ำกันดีกว่า เผื่อจะได้ลุ้น คลองนี้ไม่มีเลยค่ะไม่มีกุ้งไม่มีปูเลย แห้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่ตาลกับน้องมะลิก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดถูกใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย